ต้องปวดร้าว เศร้า สลด เมื่อคน ที่หมดความหมาย เมื่อเมียมาลาง ไม่อาลัย แม่ผลักใส ไล่ส่ง โอ้แม่คนสวย ใจสาม โอ้แม่ คนงามลืมง่าย มาหมุนเวียน เปลี่ยนไป หมดแล้วอะไร ลืมลง หัวนี้ต้องเศร้า น้ำตา ซึม ชาตินี้ คงลืม ไม่ลง
พระองค์ทรงเสียใจ
ทุกวันนี้ข้าชเวลอง มันจมอยู่กับความทุกข์
มา มา
เพียงเพราะอัครเทวี
โอเค มาได้มาได้
ที่มันเหยียดหยามน้ำใจเรา
โอ้
เมื่อไหร่ฉันจะลืมเธอได้สักที
ดูสิ ในเมืองนี้ใหญ่โตจังเลยนะจ๊ะ
เออก็ในแผ่นดินไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะแล้วเองเป็นไรเนี่ยตื่นเต้นอะไรหรือเปล่า
ฉันกลัวนะสิพี่
ไม่ต้องกลัวเอางี้นะเดี๋ยว คอยมองหน้าพี่เอาไว้เดี๋ยวพี่จะพาไปขึ้นเฝ้าเองยิ้มเยอะๆนะน้อง ไม่ต้องกลัวพระองค์ไม่ดุหรอก
จ้ะ จ้ะ
ไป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 เดี๋ยวเองนั่งฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ไปนั่งฝั่งนู้น
จ้ะ
เออ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉัน จานงมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดจาโน
เจ้าค่ะ
เป็นไงบ้าง ได้หยุดราชการสามเดือน สุขสบายดีหรือเปล่าวะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์กระหม่อมฉันน่ะ ไม่สุขสบายหรอกพระเจ้าค่ะก็เป็นห่วงพระองค์ท่าน แล้วที่กระหม่อมฉันย้อนกลับมาขึ้นเฝ้าวันนี้
เข้าใจพี่
กระหม่อมฉันน่ะก็ตั้งใจว่าเห็นพระองค์น่ะเศร้าหมอง ไม่มีรอยยิ้มเลยกระหม่อมฉันน่ะเลยกลับไปบ้านมีน้องสาวอยู่คนนึงก็ตั้งใจว่าจะพาน้องเข้ามาอยู่ในแผ่นดินเออพระองค์พระเจ้าค่ะ อย่าว่ากระหม่อมฉันอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะพระเจ้าค่ะลองพิจารณาน้องกระหม่อมฉัน ถ้าถูกใจก็รับไว้ทำงานอยู่ในแผ่นดินสักคนหนึ่งเถิดพระเจ้าค่ะพระองค์
น้องสาว
ใช่พระเจ้าค่ะ
อยู่ไหนกัน
ฤาษี ถวายพระโคมของท่านอยู่ทางพาดขวาของพระองค์พระเจ้าค่ะ
ผมฉันเพสี ขอถวายบังคมพระองค์ท่านเพคะ
รับไว้พิจารณาสักคนหนึ่ง น้องกระหม่อมฉันเอง เป็นอะไรเนี่ย ยิ้มดิ นี่พระเจ้าค่ะพระองค์
ต้องนั่งนิ่งก้มหน้า ฉันเองไม่กล้าจะมอง องค์ยุพราชชเว รง มันหนักใจน้องจริงน้อ
น้องกระหม่อมฉัน
ยิ่งแต่เสียง ก็เริ่มสั่น ยิ่งคิดยิ่งหวั่น ไหว ยิ่งเห็น เขามองจ้องมา ดูที่ ดูท่านึกท้อ ให้หวั่นไหว ใจ หวาดเหมือนมัจจุราช
พระองค์พระเจ้าค่ะ น้องกระหม่อมฉัน อาจจะช่วยพระองค์เอ่อหายเศร้าหมองได้นะพระเจ้าค่ะ ไม่เคยคิดอยากหวังลาภยศ ที่มา ปรากฏต้องการ พาน้องคนนี้คือเฝ้าเท่านั้น ไม่เคยคิดเรื่องคันร้องขอ พระองค์จะชัง หรือว่าจะชอบก็ขอ ให้ตอบ ตรงตรง เชิญตัดสั่งตามพระประสงค์ ด้วยเหตุนจำนง เถิดหนอ จะรับเลี้ยงดู หรือให้อยู่เยี่ยงทาสแค่อยู่ใต้เบื้องพระบาทก็พอ ฝากน้องกระหม่อมฉันไว้สักคนหนึ่ง จะให้อยู่ในฐานะอะไรตำแหน่งอะไรก็ได้นะพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวสี เอ็งยิ้มไว้สิยิ้มอ่ะ
องค์ยุพราชเวลง
ยิ้มยิ้ม
รักเราแต่จง ตาแล มึงมาไม้ไหน เอาอย่างไงกันแน่ หรือคิดเพียงแค่ร้องขอ
ยิ้มยิ้ม
หรือมึงไม่รับ ไม่รู้ ในสิ่งที่กู ขอร้อง มึงยังไม่น่า พาน้อง หรือคิดขัดข้องแข่งคอ จะตอบศรัทธา ที่สาสม จะใช้ดาบคมเชื่อคออย่าลองนี่กูนะไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
อย่าลง คำสั่งของกู คำพูดของกูทุกคนได้ยินชัด กูได้สาบานเอาไว้ กูกูจะขอเกลียดยีทุกคน แต่มึงพาน้องสาวมึงมาเข้าเฝ้ากู มึงอยากจะลองดีกับกูใช่ไหมเจ้าโน
ไม่ใช่แล้ว ที่กระหม่อมฉันพาน้องมา เพราะว่ากระหม่อมฉันน่ะ มีน้องเพียงคนเดียว น้องท่านอยู่บ้านนอก กระหม่อมฉันเห็นพระองค์ทรงเศร้าหมอง กระหม่อมฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยพระองค์ได้อย่างไร เลยจะพาน้องมาอยู่ในแผ่นดิน พระองค์ น้องจะได้ปฏิบัติพระองค์คงจะได้หายเศร้าหมองไม่เคยหวังลาภยศอะไรเลยนะพระเจ้าค่ะ แล้วพระองค์จะมาฆ่าน้องกระหม่อมฉัน ถือว่าเห็นกระหม่อมฉันเถิด กระหม่อมฉันเคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์ท่าน ถ้าหากพระองค์ไม่ชอบน้องกระหม่อมฉัน ก็ก็อย่าทรงประหารชีวิตน้องกระหม่อมฉันเลย ปล่อยน้องกระหม่อมฉันไปเถิดพระเจ้าค่ะ
เป็นเพราะว่ามึงห่วงกู เห็นกูมีแต่ความทุกข์ แต่คิดจะพาน้องสาว มาปรนนิบัติกู ให้กูหายทุกข์อย่างนั้น
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณในความหวังดีของมึง แต่น้องสาวมึง ไม่ต้องการ ในเมื่อมึงเป็นห่วงกู เพราะฉะนั้นกูจะปล่อยน้องสาว
พระเจ้าค่ะ ไปกลับบ้านกัน
ช้าก่อน กูปล่อยมึง แต่กูจะขอสั่งให้มึงไอ้จ้าลง ให้มึงตัดหัวน้องสาวมึงในมือของมึง
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
พี่ทำแบบนี้นะพี่ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของพี่ พี่ก็ทำเถอะจ้ะ
สิ้นรับสั่ง นั่งเซอ น้ำตา ต้องเอ่อไหล อาบ พาเจ้ามาตายแท้ๆเลย พระองค์ กลับมาก่อน สิ้นรับสั่ง นั่งเซอ น้ำตา ต้องเอ่อไหล อาบ เหมือนถูกทานไฟ เข้ามาทาบเหมือนโดน คมดาบเข้ามาเข็น
นั่งคืนคม ชมลิขิต เราไม่ผิด หลอกพี่ แต่มารับชมตอนดวงไม่ดี ต้องเสียศักดิ์ศรี เด็กเส้น
น้องทำผิด ก็เพราะพี่ เจ้าควรจะหนี เถิดน้อง ที่มองหน้า น้ำตาน้องบอกน้องไม่ต้อง ตื่นเต้น พี่จะก้มหน้า รับกรรม ยอมตาย ก็ไปตามกฎเกณฑ์
ทำไมพี่ทำอย่างนี้นะจ๊ะ
ที่ฆ่าเจ้าไม่ได้หรอก
ชมการแสดงไปเรื่อยครับสุดแค้นแสนรัก
ไม่รู้
มนรักดวงแก้วกับการแสดงครับพี่น้อง
พี่จะสั่ง
เจ้าฟังพี่ กลับไปบ้านเก็บข้าวเก็บของ
แล้วพี่ล่ะจ๊ะ
หนีออกจากแผ่นดินนี้ไป
แล้วพี่ล่ะ
พี่จะไปขึ้นเฝ้าพระองค์เอง พี่จะรับผิดเอง
พี่จะลง
เก็บเสื้อผ้าแล้วหนีไปได้ไกลสุดจะกลับมาที่นี่อีก ไปสิ ดูแลตัวดีๆนะเป็น
ชมการแสดงกันไปเรื่อย มาเลยครับโชยรอง
ไปซะ
ตัดหัวกระหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
มึงอย่าท้ากูนะ นี่มึงขัดคำสั่งกูถึงสองครั้ง มึงจะให้กูทำยังไงกับมึงดี
พระองค์
ทำไมมึงถึงไม่ฆ่า
ไม่มีพี่คนไหนที่ฆ่าน้องได้หรอกพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันพาน้องมาที่นี่
กูรู้ดี ไม่มีพี่คนไหนเลย ที่จะฆ่าน้องตัวเองได้ แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ กูอยากให้มึงจำเอาไว้ นับตั้งแต่วันนี้ไปมึงห้ามขัดคำสั่งกู กูจะไม่ปราณีมึงที สำหรับน้องสาวของมึง กูฝากมึงไปบอกกับมันไว้ด้วยว่า อย่าให้กูปะหน้ามันเด็ดขาด ถ้ากูเจอมันที่ไหน มันไม่ได้ตายดีเลย
ขอบใจมากพระเจ้าค่ะ
ไปทำหน้า
กระหม่อมฉันทูลลา
น้องพี่ก็มาก่อน
องค์ท่าน
น่าเบื่อเลย
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยพระองค์
มีแต่เรื่องให้ทุกข์ใจ
มีเรื่องอะไรทุกข์ใจอีกเหรอพระเจ้าค่ะ
อย่าถามเลยลองกอง ยิ่งถาม มันก็ยิ่งเครียด
เครียดเครียดเรื่องอะไรอีกเหรอพระเจ้าค่ะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้น มันฝังอยู่ในใจของเราชเวลอง
มากพระเจ้าค่ะแล้ว
เราชเวลองไม่มีทาง ที่จะเลิกคิดได้เลย ยิ่งคิดมันก็ยิ่งแค้นยิ่งแค้นมันก็ยิ่งทุกข์ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็ไม่ต้องคิดที่พระเจ้าค่ะจะไม่ต้องทุกข์ง่ายๆเองแค่นั้นไม่เห็นยากไม่เห็นอะไรเลย
เออไอ้ลองกอง
อะ
เล่เสมิงยา
เวลา
ชเวลองให้มันหยุดราชการถึงสามเดือน
ฮะ
มันเงียบหายไปไหน ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยไอ้จาลองเนี่ยมันจะมาเข้าเฝ้ากูบ้าง
นี่นี่นี่
แสดงว่ามันเนี่ย ต้องไปที่ไหนใช่ไหม
นี่พระองค์ท่านมีเรื่องจะคุยด้วยแหละ
ทำไมเกี่ยวกับใคร
ก็พระองค์ท่านนั้นไล่ทหารไปพักตั้งสามเดือนไม่รู้ไปทำอะไรมันก็เที่ยวกินนู่นกินนี่อยู่ที่บ้านมันนั่นแหละพระองค์ท่านอยู่แต่ในเมืองนั่งหน้าดำก็ เครียดอยู่คนเดียวเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนี่บ้านบ้านมันนะมันเลยสุดยอดเปิดเพลงกินบงกินเบียร์กินเหล้ากันนะทุกวันเลย
ใครอ่ะ บ้านใครอ่ะ
บ้านในสมงยาเนี่ย
ไม่จริงเหรอ
จริงๆโอ้สนุกสนาน
สามเดือนนี่ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านเที่ยวไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินเพื่อนฝูงอะไรก็ปาร์ตี้เฮฮากินหมูกระทงกระทะ
ปาร์ตี้
อาหาร
จัดปาร์ตี้
ใช่กินน้องกินอาชายกินโก้ไลฟ์สดอะไรกันเยอะแยะ
โอ้ อันนั้นบ้านเมืองยาหรือว่า คณะสอนรามน้ำเพชร
เยอะไปเยอะไปอันนั้นเยอะไปอยู่กันเยอะไป
อ๋อเหรอ อ๋อ
นี่นี่บ้านมันนะอย่างนั้นเลยกินทุกวี่ทุกวันเลย
อ๋อนี่มันเฮฮามีความสุขกันแสดงว่ามีเราชเวลองที่เครียดทุกข์อยู่คนเดียว
ใช่เลยสนุกสนานแล้วถ้าเกิดพระองค์
โอ้โหแล้วทำไมไม่ไม่ชวนบ้างเลยปล่อยให้ทุกข์อยู่คนเดียวเลย
ถ้าพระองค์อยากไปก็ไปได้เลยพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวไปกินเหล้าไปกินเบียร์บ้านมันไง
ก็ อยู่กันกี่คนฮะบ้านเนี่ย
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
แก
แต่พูดถึงได้รางวัลมันก็ช่วยหายเครียดได้ ครับขอบคุณมากนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แต่ก่อนใครอยู่บ้าง
นี่อยู่ที่เขาห้าร้อยนะ
เออ
ขอบคุณครับ
พูดจริงหรือพูดเล่น
ครับ
พูดจริงเหรอ
จริงๆพระเจ้าค่ะ
ไม่ตังอ่ะ
อ๋อ อย่าพูดบ่อยสิเดี๋ยวจำได้
อ่ะ
นี่บ้านมันโอ้โหสนุกสนานเยอะพระองค์ท่าน
อะไร
อย่าชวนพระองค์ท่านนะไป ฮะ
แล้วมันสนุกจริงหรือเปล่ามันกินเหล้าไอ้กินเหล้าเนี่ยมันช่วยหายเครียดได้เหรอ
หายเครียดได้นะก็โอ้โหนี่บ้านมันนอกจากเพื่อนแล้วยังมีเมียมันอีกนะน่ะ
อะไรนะ พี่ลองกองมันอะไรนะ
อ๋อมันกินเบียร์กันนะเจ๊
กินเบียร์ใช่ไหม
ใช่
ไปไปงั้นไปบ้านเสมิงยากันไป
โอ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องไปแล้ว
วันนี้เราไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดีบ้างเผื่อมันจะช่วยให้ลืมเรื่องร้ายๆได้ ไม่อยากเครียดไม่อยากทุกข์
เดี๋ยวก่อนแจ้
เดี๋ยวไปปาร์ตี้ใช่ไหมไปไป
พงท่านสามเก้า เฮ้สามวิแล้วเดินก้าวหนึ่งนะรู้เปล่าเดี๋ยวมาไปแป๊บเดียว
ไปไหนอ่ะมันเป็นอะไร
สามวิ
เฮ้ยรอด้วย
สามวิเดินก้าวหนึ่ง